หนูถ้าหนูแบบ ถ้าในสายตาหนูนะ แบบที่หนูอะเอ็นดูแล้วก็อยากรู้สึกอยาก take care แบบคือทุกคนน่ารักน่าเอ็นดูหมดเลยสำหรับหนู แบบทุกคนเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่าเอ็นดูหมดเลย แต่ว่าถ้า gen ห้าอะไรเงี้ยหนูอะเอ็นดูเอ็นดูน้องนานาใช่ รู้สึกว่าน้องเขา น้องเขาก็เด็ก แต่เป็นเด็กที่อายุก็ไม่ได้ต่างจากไอเจ้าเด็กๆใน gen สามแต่ดูต่างกันมาก เพราะอาจจะเพราะแบบไลฟ์สไตล์แบบโตไออย่างแพนเค้กเงี้ยเป็นเด็กแต่แบบโตมาก โมเน่ก็เป็นเด็กแต่โตมากอย่างเงี้ย มันก็ต่างใช่ไหมคือ ถ้าอย่างรุ่นหนูอะเป็นเด็กจริงแต่โตอะหนูเอ็นดูเพราะว่าน้องแบบ เออหนูไม่รู้ว่าน้องเหงาไหมหรืออะไรเงี้ยคือแบบว่า น้องนอนดึกหรือเปล่าแบบอาจจะ homesick ไหมอะไรคือหนูอะเอ็นดูเพราะว่า เออน้องเขาแบบน่าจะ homesick นะ หรือว่าแบบ หนูก็จะแบบเหมือนตอนนั้นไปทำไปทำงานไอ้พับกระดาษนี่แหละไอ้คามิฮิโกกิอะหนูก็คอยแบบคือหนูไม่เคยคุยกับ gen ห้าคนไหนเลยนะแบบไม่เลยอะอาจจะแค่แบบมีรับแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรเงี้ย ตอนนั้นหนูก็ตัดสินใจแบบถามน้องว่าแบบ ชื่อถูกไหมนะคิดชื่อก่อนนานาใช่ไหมนะโอเค นานากินข้าวยังน้องก็น้องก็เงียบกินแล้วค่ะ แล้วหนูก็กำลังจะหนูอะอยากชวนน้องอะคือพอเวลาหนูจะอยากเลี้ยงอะไรใครหนูจะไม่พูดว่าเลี้ยง หนูอะตอนแรกหนูจะชวนน้องไปแบบ ซื้อน้ำเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิอะไรเงี้ยแล้วก็ให้น้องเลือกที่น้องอยากกินอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะไม่รับตังค์สักบาท แต่ว่าไม่มีโอกาสนะนานาห้ามบอกน้อง <laughs> นั่นแหละ รู้สึกว่าอยากชวนน้องไปซื้อน้ำอะไรอย่างนี้ ไว้แบบ ไว้เดี๋ยวมันจะมีซ้อม ซ้อมอะไรไม่บอกหรอก น่าจะได้อยู่กับน้องๆบ่อยๆ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพยายามซึมซับเด็กๆมาเยอะๆเลย เพราะเด็กๆน่ารักมากจริงๆ